สวัสดีทักทายยามเย็นนะคะ วันนี้ก็อยู่กันที่ทุ่งนานะคะทุกคน มาอีกแล้วค่ะ น้ำระลอกสองนะคะ ตรงนี้เคยท่วมไปแล้วรอบนึงนะคะทุกคนค่ะ รอบนี้พามาชมน้ำท่วมอีกรอบนึงนะ ข้าวกำลังงามเลยนะคะ น้ำมาเมื่อวานเนาะ เมื่อวาน ทุกคนจะซูมให้ดูใกล้ๆ นะคะ ฝั่งนู้นก็คือจะอยู่ต่ำกว่าของเราเนาะ นาเรา ท่วมหมดแล้วนะคะทุกคน โอ้ยเนาะ ปีนี้ทำนาลำบากเหลือเกินเนาะ ท่วมสองรอบแล้วนะจ๊ะ นี่ข้าวกำลังงามเลยเห็นไหม หว่านปุ๋ยเรียบร้อย น้ำมา ไม่รู้กี่วันจะลดนะคะเนี่ย ข้าวเราจะเป็นยังไงเนาะ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้นาหว่านเนาะ อันนี้นาดำที่บอกว่าเราดำได้วันหนึ่งแล้วก็น้ำท่วมเนาะ ฟื้นตัวมาใส่ปุ๋ยก็เริ่มงามนะคะ แต่ตอนนี้น้ำท่วมค่ะ นาที่บ้านมูลตุ่นนะคะ อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็จะเป็นนาหว่านนะคะ ยังเล็กๆ อยู่เลย นี่ค่ะ ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยเนาะพ่อเนาะ ใส่ปุ๋ยแล้วเนาะนี่เนาะ ดูสิคะ เฮาก็มาสามแล้วเนาะ สามข้าวแล้วเด้เนี่ย สิได้กินบ่คะ ข้าวปีนี้ ดูสิคะทุกคน ฝั่งนู้นมืดมาแล้วนะคะ ฝนกำลังมืดมา ฝนกำลังตั้งเค้า กำลังจะตกนะทุกคน ดูสิคะ แปลงนี้เขียวงามมากเลยค่ะ ขอให้น้ำลดไวๆ เนาะทุกคน สงสารชาวนาดูสิคะ โอ้ยเนาะ บ่เห็นฮอดปลายข้าวพี่น้องเอ้ย มาสะออนแท้เนาะ เหลือใจแทนเนาะค่ะเนาะ เหลือใจน้ำเนาะค่ะเนาะ น้ำอิหยังมาหลายกะด้อกะเดี้ยแท้พี่น้องเอ้ย งึดหลาย รอบนี้คือสิบ่เฮ็ดอีกแล้วมั้งเนาะค่ะ <laughs> โอ้ย น้ำคะ คุณน้ำขา บริเวณถนนทางเข้าบ้านก็เริ่มมีน้ำปริ่มๆ ขึ้นแล้วนะคะทุกคน บ้านมูลตุ่น บ้านมูลตุ่น ใกล้อำเภอมัญจาคีรีเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ไม่เดินไปแล้วค่ะ เดินให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่า คันแทนาไม่รู้เป็นยังไงตรงไหนมีหลุมมีอะไรนะคะ นี่ค่ะ ชมบรรยากาศทุ่งนาข้าว น้ำท่วมรอบสองค่ะ บ้านมูลตุ่นอำเภอมัญจาคีรี สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวนาที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ทุกที่ทุกแห่งทุกหนเลยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ